สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดที่อยากจะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คพลังงานของทุกๆคนกัน เรามาดูกันสิว่าในเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้กรี๊ดกับเรื่องอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ เร็วๆนี้เลยนะคะ ภายในเดือนนี้เลยนะคะ ภายในไม่กี่วันนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ในเร็วๆนี้คุณจะได้กรี๊ดกราดกับเรื่องอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะ เรามาดูกันค่ะ เร็วๆนี้คุณจะได้กรี๊ดนะคะ กับเรื่องอะไร เรามาดูกันนะ สี่ถ้วย ยังไม่ได้กรี๊ดเลยนะคะ ก็มีความนอยแล้ว <laughs> The Hangman นะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้กรี๊ดกับเรื่องอะไร The World ว้าว สวยงามนะคะ The World เข้ามานะ คุณจะได้กรี๊ดกับเรื่องอะไร สวยงามค่ะ Temperance นะคะ เตรียมกรี๊ดได้เลย ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอยๆนะคะ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะมาถึงหรือมันยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะมาถึงสักทีนะ เบื่อเหลือเกินค่ะแม่หมอขานะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากทำนู่นทำนี่ อยากที่จะเติบโต อยากที่จะได้งานใหม่ ย้ายงานใหม่ อยากที่จะมีเงินมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้กรี๊ดกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในครั้งนี้ เพราะ The World Temperance การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ พาตัวเองเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้แล้ว เลิก เลิกที่จะแบบว่านอยงอนกับตัวเอง หรือว่าเลิกที่จะเบื่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางไกล ถ้าคุณมีความรู้สึก sixth sense ถ้าคุณอยากที่จะไปไหนสักที่หนึ่ง แต่รู้สึกว่าไม่เอาไม่ไป ไม่เอา ฝืน ฝืนกับความรู้สึกนั้น มันก็รู้สึก เฮ้ย แย่จังเลยทำไมฉันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ทำไมฉันไม่อยากจะไป ทำไมฉันไม่กล้าที่จะทำนู่นทำนี่ ทำไมฉันเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งที่ใจก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะโยกย้ายนะคะ จะออกไปจากตรงนี้เหลือเกินนะคะ เบื่อกับอะไรแบบนี้เหลือเกิน เราจะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แล้ว เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางไกล ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล ได้ได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิต โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน โยกย้าย energy นะคะ สู่สิ่งเดิมๆ สู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ เพราะตอนนี้ถ้าในเรื่องของ การงานแน่นอนค่ะ มีโอกาสได้โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ โยกย้ายที่ไปสู่สิ่งใหม่ๆเลย อย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกว่าคิดมาก่อนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าลังเลอยู่แล้ว ฉันจะทำดีไหม ฉันจะทำดีไหมนะ มันกำลังเดินหน้าเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรือเป็นเรื่องราวของความรักเช่นกัน มันเป็นพลังงานของความที่คุณมีความเชื่อมโยงกับใครบางคนที่รอคอยกันนะคะ เขาเรียกว่าการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของความรู้สึกความผูกพันที่เป็น soul connection นะคะ ที่เขากำลังเดินทางมาหาคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีความรู้สึกเหมือนรอคอย รอคอยใครสักคนนึง แต่ไม่กล้าเปิดใจออกเดท หรือว่าออกเดินทาง เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ attraction นะคะ ดึงดูดนะคะ เขาคนนั้นเข้ามา และเราจะต้องเอาตัวเองเข้าสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆด้วย เพื่อที่จะได้ attraction หรือว่าเป็น soul connection การเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะได้พบเจอกับความรักหรือว่าใครบางคนเข้ามาใหม่ๆ เป็น connection ใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณมีความสุข มีพลังงานที่ดีกว่า คุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆก็ได้นะคะ เช่นอาจจะเจอคนนี้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดี คุยแล้วมีความสุข คุยแล้วเป็นพลังงานดีแบบนี้นะคะ ทำให้เราดึงดูด ความสุข ดึงดูดพลังงานบวกๆ แรงบันดาลใจจากเขาคนนั้นก็ได้ เหมือนเรามาเจอกันวันนี้ก็ได้ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับกวินเช่นกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เตรียมกรี๊ดนะคะ เพราะว่าอะไรที่รู้สึกว่า เอ่อ ไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่ไม่ได้คำตอบ อะไรที่รู้สึกว่ารอคอย คุณจะได้รับคำตอบ ได้รับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนั้น คำตอบนั้น การรอคอยนั้น ที่สู่ในทิศทางที่ดีและก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เตรียมกรี๊ดนะ เรามาดูอีกค่ะว่าคุณจะได้เตรียมกรี๊ดกับเรื่องอะไรในเร็วๆนี้นะ The Star นะคะ โอ้โห สวยจังเลย เขาเรียกว่าการฟื้นฟูการเติบโตนะคะ ความ มีออร่านะคะ The Star การฟื้นฟูสิ่งใหม่ๆนะคะ การฟื้นฟูการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ สมมติว่าเรากำลังรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ เร็วๆนี้ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่า มัน มันมีความสุขละ มันมี energy ดีๆละ รู้สึกว่ามันมีความฟูในตัวเอง มีความกระปรี้กระเป๋า ความกระตือรือร้นนะคะ หรือว่างานไม่ได้ดั่งใจ อะ งานก็เริ่ม เริ่มคลี่คลายละ งานเริ่มเติบโต งานเริ่มเดินแล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ่อ เริ่มคอนแทค เริ่มติดต่องาน เริ่มคุย เริ่มเจรจาอะไรได้ดีขึ้น ได้คลี่คลาย รู้สึกว่ามันโอเค มัน มันโฟลว์ขึ้น มันไม่ฝืด ไม่หนืด ไม่รอคอย ไม่ได้ดั่งใจ มันจะไม่มี มันเหมือนกับว่ามันจะ มันจะโอเคนะคะ ไปในทิศทางของมัน แล้วมันจะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางท่านเติบโต มีเกณฑ์เติบโตนะคะ ในเรื่องของการงานโดดเด่นนะคะ มีสง่าราศี มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในตัวเองนะคะ แล้วก็เติบโตเรื่องของการงานนะคะ มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังนะคะ ในอาชีพการงานสาขาของตัวเองนั้นๆ เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะเป็น The Star นะคะ การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เตรียมกรี๊ดเช่นกันเลยนะคะ เรามาดูอีกนะคะ อะไรอีกนะที่จะเตรียมกรี๊ดนะคะ เร็วๆนี้ The Magician ว้าว อัศวินดาบค่ะ เตรียมกรี๊ดกับอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น บอกเลยว่าถ้าคุณกำลังถามหาเรื่องของการเงิน ถามหาเรื่องของเอ่อการงาน ถามหาเรื่องบ้าน อสังหา เงินก้อนใหญ่นะคะ แบบนี้คุณจะต้องเขาเรียกว่าสู้แล้วก็ลุยนะคะ โฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับการแข่งขันกับตัวเองของคุณให้มากๆ และ The Magician ความฉลาดความเก่ง พรสวรรค์พรแสวงในตัวตนของคุณนะคะ การลงทุนในความรู้ การลงทุนทักษะ skill อะไรต่างๆในตัวตนของคุณ เช่น คุณอาจจะ ที่พูดไปแล้วนะคะ ลงทุนเรื่องของภาษาการเรียนต่อ การเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าภาษาต่างประเทศ หรืออะไรต่างๆที่ที่ไม่ใช่อะไรเดิมๆ ที่คุณอยากที่จะเริ่มต้น เช่น สมมติว่า ชอบทำขนมอะรู้สึกว่ารักมีความสุข แต่ว่าทำไม่ค่อยเก่งอะก็ หาทักษะในเรื่องของการทำขนมเพิ่มเติม หรือทักษะในเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จและไปได้ไกล แต่ก็ต้องเขาเรียกว่าเดินหน้า ไปให้สุดนะคะพอไปแล้วก็ไปให้สุด ถ้ามันมีความสุขจริงๆ มันมีพลังงานนั้นจริงๆ เพราะนั้นการลงทุนกับตัวเองสำคัญมากๆเลย อะไรก็ไม่เท่ากับการแข่งขันตัวเอง การคุยกับตัวเอง การเรียนรู้กับตัวเอง มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราเราชอบอะไรกันแน่ เรารักอะไรกันแน่ เราอยากที่จะไปทางไหน เราอยากที่จะเป็น เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนในบั้นปลายชีวิต ถูกไหมคะ เราอยากที่จะแบบอยู่ตรงไหนของชีวิต เช่น เราอาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้มันนานละสิบปีละชีวิตอยากไปอยู่ตรงนู้นเหลือเกินนะคะ จะต้องทำไงเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ตรงนู้น ฉันต้องไปให้ได้ คุณจะต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด คุณจะต้องลงทุนกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ อยากเป็นคนที่มีเงินก้อนนะคะ สักสิบล้าน ยี่สิบล้านในวัยเกษียณ คุณจะลงทุนกับความรู้ในเรื่องของการเงินยังไง เพื่อไปต่อในทิศทางนั้นนึกออกไหมคะ นี่คือ The Magician แล้วก็อัศวินดาบนะคะ แห่งการเติบโต การลงทุน การสู้นะคะ ที่แบบ ไม่ไม่ยั้งนะคะ สู้กับตัวเองไม่ยั้งเพื่อที่จะเติบโตแบบ ไม่ยั้งเช่นกันนะคะ เติบโตแบบมีความ เขาเรียกว่าไปได้ไกลทุกๆเรื่องที่คุณต้องการเลยทีเดียวนะคะ ถ้าบางท่านเข้ามาดูแล้วอายุ ห้าสิบหกสิบ แล้วจ้ะแม่หมอจ๋านะคะ นั่นคือการลงทุนกับสุขภาพของเรา สมมุติว่าเราสมมุติว่า ตื่นมานะคะ อาจจะปวดตึงนะคะ ถ้าอายุมากแล้วปวดตึงขาตึงช่วงเช้าเราก็ต้องยืดขาหน่อยก่อนที่จะลุกออกจากเตียงนะคะ ยืดขายืดคอ ยืดอะไรทำอะไรเบาๆ เพื่อเปลี่ยนเคลียร์ energy ของตัวเองนะคะ เพื่อฟื้นฟู นี่คือการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ และเออเปิดอะไรที่ทำให้คุณผ่อนคลายนะคะ จากเคยฟังอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะฟังข่าวหรือไม่อยากฟังข่าวเช้านี้ ฟังอย่างอื่นที่มันผ่อนคลาย อาจจะฟังเพลง sound ที่ไม่มีเนื้อเพลงเป็น sound ดนตรีแบบนี้นะคะ เอ็กซ์ไซส์เช้าๆ เปลี่ยนเป็นทานอาหารดีๆในตอนเช้า ทานโปรตีนในตอนเช้าก็ได้นะคะ เพื่อที่มันซ่อมแซมช่วยกระปรี้กระเปร่านะคะ ในวัยที่อายุมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นการลงทุนกับตัวเองในเรื่องของสุขภาพว่า เอ๊ะ อายุมากแล้วเราจะทำยังไงดีนะ ปีหน้าอายุมากขึ้นเราจะ เราจะใส่ใจตัวเองยังไงดี เพื่อที่จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ลูกหลานนะคะ เอ่อ เป็นกังวลหรือว่าเป็นห่วงนะคะ อย่างกวินเงี้ยก็เตรียมความพร้อมนะคะ เหมือนกับว่าเตรียมความพร้อมแล้วถ้าอายุ เอ่อ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นมาเนี่ย จะต้องให้ร่างกายแข็งแรงให้ดีขึ้นนะ ไม่อยากที่จะเป็นให้ใครมารู้สึก เป็นกังวลหรือเป็นห่วงหรือว่าขอความพึ่งพาช่วยเหลือ เพราะ เพราะยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปจริงๆนะคะ นี่คือ The Magician แล้วก็อัศวินดาบนะคะ เตรียมกรี๊ดนะคะ กับสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่าอะไรบางอย่างคุณอาจจะได้เผชิญอะไรอย่างกระทันหัน ว้าว The Wheel of Fortune คุณอาจจะได้ ตัดสินใจเดินทางกระทันหัน ตัดสินใจได้เผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างกระทันหันนะคะ ได้รับการติดต่อกระทันหัน ได้รับบางสิ่งบางอย่างบางช่วงจังหวะกระทันหัน เหมือนกับว่าอะไรที่มันรวดเร็วกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เช่น อะไรที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันแล้ว The Wheel ขึ้นมาประกบด้วย เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันกำลังเปลี่ยน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกนะคะ จากเหตุการณ์ที่มัน มันไม่โอเค กลายเป็น โหอะไรรับไม่ทันตั้งตัวไม่ทันแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เดินหน้าแล้วก็ลุยต่อไป บางท่านมีเกณฑ์ได้เหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงอะไรที่รู้สึกว่าอาจจะ น่าจะไม่ได้รับข่าวดีแล้ว อยู่ อยู่ๆก็ได้รับข่าวดี ได้รับการติดต่อ ได้รับการได้ เอ่อ สัมภาษณ์งาน ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆ หรือว่าอะไรไม่เคยผ่านมันอาจจะผ่านนะคะ ผ่านฉลุยแบบนี้นะคะ ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะด้วยทำให้รู้สึกว่ามันแม้ต้องต้องกรี๊ดเลยทีเดียว รู้สึกว่าอึดอัดใจมานานแล้วนะคะ มีแต่เรื่องราวที่รู้สึกว่ามันจะต้องกรี๊ดกรี๊ดทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ และบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาเผชิญหน้ากับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูอีกค่ะ อะไรที่จะเตรียมกรี๊ดอีกนะคะ ห้าถ้วย ทำไมต้องเป็นห้าถ้วย สิบไม้เท้านะคะ หนักหน่อยสู้หน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ อะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจหรือว่าอะไรที่มันจบมันก็คือจบไปแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่าง อโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยนะคะ กับอะไรที่มันเป็น toxic ที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความเสียใจบางอย่างที่มีใครสักคนฝากมาคิดถึงคุณฝากมาหา นะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าจงเดินหน้าต่อไปใครที่รู้สึกว่ากำลังที่กำลังโสดหรือว่ากำลังที่จะแบบมีเรื่องอะไรทำให้ทุกข์ใจหรือว่าหนักใจนะคะ มาดูอีกค่ะ เร็วๆนี้คุณเตรียมที่จะได้กรี๊ดกรี๊ดกับเรื่องอะไรคะ ขออีก เจ็ดไม้เท้า The Fool นะคะ เตรียมที่จะได้กรี๊ดกราดกับเรื่องอะไร The Empress สวยงามจังเลยนะคะ เตรียมรับความสง่างามในตัวตนของตัวเอง สิบเหรียญปิดท้ายนะคะ เขาเรียกว่า เจ็ดไม้เท้าคือการประสบความสำเร็จนะคะ ชัยชนะที่จะได้เจอ เขาเรียกว่าอะไรที่สู้มันเหนื่อยแล้วอ่ะ คุณจะได้สิ่งนั้น คุณจะไปยืนอยู่ใน บัลลังก์ของคุณนะคะ คุณจะได้สิ่งที่ได้มาจากการภาคเพียร การแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันนะคะ กับการใส่ใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆกับตัวเอง เขาเรียกว่าไม่ได้แข่งขันมาแค่ครั้งเดียว ไม่ได้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่ใช้เวลาในการเริ่มต้นที่แสนไกล <laughs> ไกลนะคะ หลายปีกว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเอง The Fool ค่ะนะคะ ความสนุกสนานชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณอยากที่จะเป็นชีวิตอิสระใช่ไหมนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจออะไรใหม่ๆที่เข้ามาท้าทาย พบเจอชีวิตที่อิสระ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่ก็จะต้องกระชับกับบางอย่างเหมือนกัน เช่น การ การเดินทางต้องระมัดระวัง การจับจ่ายใช้สอยต้องระมัดระวังนะคะ รอบคอบในทุกๆเรื่อง เพราะว่าคุณกำลังเติบโตนะคะ ขึ้นอีกนะคะ ในอีกระดับเลเวลหนึ่งของชีวิตเช่นกันนะคะ และความเป็น The Empress โอ้โห เตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ กับ สิบ เหรียญ คุณกำลังเตรียมกรี๊ดกับการได้รับข่าวดีเรื่องของ abundance นะคะ นี่คือการเงินของคุณนะคะ โห มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ ที่คุณรอคอยนะคะ กับความสมบูรณ์แบบในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณสร้างที่คุณ create ที่คุณดึงดูดด้วยตัวคุณเอง มันถึงเวลาเดินหน้าเข้าสู่สิ่งที่คุณรอคอยแล้วค่ะ บางท่านบอกเลยว่ามีเกณฑ์มีบ้านนะคะ มีบ้านมีรถ มีอสังหานะคะ มีเงิน มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเงินก้อน มีเงินที่จะปลดหนี้ปลดสิน มีเงินที่จะเป็นสมบัติในอนาคตนะคะ เช่นมีเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการไว้ในช่วงวัยเกษียณ หรือว่าต้องการไว้เป็นมรดกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย แค่ The Empress นี่ก็คือความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ทุกอย่างในชีวิตแล้วเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ และ ถ้าเจอความรัก คุณก็ได้เจอความรักที่ เขาเป็นคนที่สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตนะคะ เป็นหุ้นส่วนชีวิตกันนั่นเองนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น แต่เป็นหุ้นส่วนชีวิตที่ ทำกิจการด้วยกันนะคะ หรือว่าเป็นหุ้นส่วนที่ทำมาหากินด้วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ จนกระทั่งเป็นคู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีความสุข มีบั้นปลายชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ ของกันและกัน แต่ถ้าใครไม่ใช่ตัดจบไปเลยค่ะ ตัดจบไปเลยนี่คือพลังงานกรี๊ดที่มีแต่ข่าวดี ข่าวไม่ดีทิ้งไปนะคะ อะไรเก่าๆห้าถ้วยทิ้งไปนะคะ เพราะสิบไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญออกมาขนาดนี้ การเดินทางไกลในชีวิตของคุณที่คุณจะได้กรี๊ดนะคะ เตรียมรับเงินรับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ใครที่ยิ่งโสดยิ่งมองหาเงินหางานค่ะแม่หมอค่ะ เตรียมกรี๊ดได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้เดินหน้าสู้ต่อไปกับความฝันที่คุณมีแล้วคุณต้องการนะคะ แต่บางท่านมองหาคู่ชีวิตความรัก อย่างที่บอกค่ะ เชื่อไว้ว่าถ้าเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตคู่ที่ใช่จริงๆ มันจะต้องไม่ง่ายและไม่ยาก แต่มันจะต้องมีแนวคิดแนวทางในความเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์นะคะ step แรกมันเป็นความจีบการกุ๊กกิ๊กกระหนุงกระหนิงละ แต่พอ step ต่อไปเนี่ยนะคะ part สาม part สี่ก็เริ่มที่จะมองอนาคตแล้วว่าเอ๊ะมันจะไปต่อได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะนั้นคุณพร้อมแล้วจริงๆที่จะพบเจอกับสิ่งดีๆที่มีความอุดมสมบูรณ์ abundance ในชีวิต การประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ทุกคนจะได้แบบนั้นนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เตรียมกรี๊ดเลยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ บางท่านก็เขาเรียกว่าผลงานเรื่องของการงานหรือว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้มีเงินเข้ามาหรือว่าธุรกิจกำลังเติบโตแล้วไปได้ไกลนะคะ หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ สละโสดนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้สละโสดนะ วางแผนอนาคตกับคนรักคู่รักนะคะ กับคนรักที่คุยนะคะ เช่นอาจจะได้วางแผนการโยกย้ายนะคะ โยกย้ายบางอย่าง ซึ่งกันและกัน การปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะมาถึงการมองอนาคตกันอย่างมั่นคง การวางแผนอนาคตร่วมกัน มีเกณฑ์ได้สละโสดนะคะ ได้แต่งงานนะคะ ได้เห็นอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังสักทีหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามจังเลย นะคะ นี่คือเตรียมกรี๊ดนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อย่างที่ อย่างที่ทุกคนต้องการแล้วก็รอคอยได้เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หืม ยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะคะ แต่สิ่งที่ได้มาสิบเหรียญค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิตไม่ได้มาแค่ แค่แบบ ใช้เวลาแป๊บเดียวแน่นอนนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ อดทนเหมือนสิบไม้เท้านะคะ อดทนหนักแน่นเพื่อที่ได้เงินก้อนใหญ่อสังหาทรัพย์ทรัพย์สินเข้ามานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู Oracle ค่ะ Talking Heaven ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะ We have been together in dreams นะคะ คุณมี คุณมีคนที่ กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ คุณต้องฝันถึงใครสักคนหนึ่งแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เหมือนว่าคุณและเขาอยู่ในความฝันด้วยกัน เหมือนว่าเขาฝันและเขารู้สึกถึงคุณกับคนคนนั้น ที่คุณอาจจะยังไม่เจอเขา เพราะว่าเป็นเรื่องราวของ Soul Connection ความรู้สึกของการรอคอยการกลับมานะคะ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็น ความผูกพันที่ไม่น่าเชื่อของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะ คู่ที่ใช่จะไม่ยากและก็จะไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ถึงอยู่ไกลแค่ไหนก็จะเดินทางมาหากันนะคะ ชีวิตของเรามีเหตุผลที่จะเกิดอะไร คือทุกอย่างมีเหตุและผลของกาลเวลาของการมาพบเจอกันเพื่อที่จะเป็นจิ๊กซอว์ของกันและกันนะคะ คุณมีคู่ที่เขาเป็นคนที่มีความสง่างามและชอบความท้าทายในชีวิต เป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ และเขาเป็นคนที่มี attitude ดี ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูรู้คุณนะคะ หรือว่าความคิดนะคะ ไลฟ์สไตล์ที่มีเป้าหมายแล้วก็คุยกับคุณได้เข้าใจไม่ว่าจะมีความแตกต่างแค่ไหนก็ตามนะคะ แล้วก็นี่คือ We will be together again เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง เราจะเจอกันอีกครั้ง We will be together again นะคะ เราจะเจอกันอีกครั้ง คุณจะได้เจอกับคนรักของคุณที่เป็นคนรักจริงๆ ที่ไม่ใช่คนรักที่เป็น toxic นะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นมันจบมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เตรียมกรี๊ดนะคะกับข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้อยากได้ Romance Angel จังเลยนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ ขอ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะ Release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณออกไป Past Life Relationship กำลังจะกลับมาหาคุณ Calling in your soulmate นะคะ เป็นคนที่คุณและเขาเจอกันแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมา Past Life Relationship ค่ะ You have known each other before เป็นคนที่คุณอธิษฐานให้ได้มาเจอกันอีกครั้ง เป็นคู่ชีวิตจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงหัวใจ ตรงสเปค ตรงไทยที่คุณต้องการ และเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความมีเสน่ห์เซ็กซี่สง่างาม คุณจะได้เจอกันอีกครั้ง เพราะด้วยแรงอธิษฐานของคุณและเขานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าบางท่านเจอแล้วนะคะ timing นะคะ จังหวะเวลาช่วงชีวิตของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางท่านเจอเร็ว บางท่านเจอช้า บางท่านเจอแล้วแต่ความสัมพันธ์ยังไม่สาน ยังไม่ไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าคามาที่ทำไว้ในอดีตด้วยนะคนกับคนทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ความเข้าใจในปัจจุบันที่มันมันมีเรื่องของความรู้สึกอ่อนไหวนะคะ ความรู้สึกอ่อนไหวที่ไม่อยากเจ็บไม่อยากเสียใจกันนะคะ อดีตที่เคยเจอกันมานั่นเองนะคะ เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดู Oracle ค่ะสำหรับนี้กันนะคะ เวลค่ะ ว้าว เงินเห็นไหมคะ เตรียมกรี๊ดกับความมั่งคั่งร่ำรวยกับการเงินของคุณได้เลยนะคะ ที่กำลังเติบโตและไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ Marriage เตรียมกรี๊ดนะคะ Say yes กับงานแต่งงาน Wedding ของคุณค่ะ แล้วก็เตรียมกรี๊ดกับ Happiness ความสุขในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความสุขในชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัดเหมือนม้ายูนิคอร์นนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของนางฟ้ากันนะคะ ขอคำตอบของนางฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ใบเดียวก็เหลือเชื่อแล้วค่ะ Abundance นะคะ กรี๊ดค่ะ กรี๊ดเยอะๆเลย กรี๊ดกราดเยอะๆเลยนะคะ นี่คือ สิบ เหรียญปิดท้าย Wealth นะคะ แล้วก็ Marriage แล้วก็ Happiness Abundance เตรียมกรี๊ดกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของทุกๆคนระดับไหนนะคะ เช่นมีเงินสัก ห้าสิบ ล้านก่อนเกษียณนี่คือมั่งคั่งคือร่ำรวยแล้ว แต่บางคนไม่ใช่ ฉันต้องร้อยล้าน อะไรแบบนี้ หรือว่าฉันมี สิบ ล้านฉันก็รวยแล้ว อะไรแบบนี้ ความร่ำรวยของคนเราไม่เหมือนกัน ว่าเราแบบพอไหมหรือไม่พออยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของทุกๆคนกำลังจะเกิดขึ้น เตรียมกรี๊ดให้ดีๆเลยนะคะ If you believe ด้านหลังไพ่ ถ้าคุณเชื่อ ความเชื่อความศรัทธา เราจะรู้สึกว่าถ้าเราเชื่อเราจะหาคำตอบ เราจะหาหนทางที่เราจะทำให้ได้ ทำให้มันเกิดขึ้นจริง และเราก็อดทนเพื่อที่จะเจอกับสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ การงานที่กำลังจะไปได้ไกลเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือว่าความรักที่จะต้องใช้ความรู้สึกของอะไรที่มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่ ไม่ ไม่เก๊ก ไม่ฟอร์มนะคะ ความรักนี้ต้องเป็นไปอย่างธรรมชาตินะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น แต่ไม่ใช่อดทนนะคะ การเงินการงานของเราเราต้องอดทนและหนักแน่นเพื่อเติบโตสิ่งใหญ่ๆ แต่ว่าความรักต้องเป็นอะไรที่ไม่อดทน ต้องเป็นอะไรที่โฟลว์มีความสุขนะคะ สงบมีความสุขมันเป็นไปตามธรรมชาติ พอยิ่งอดทนมันจะทนไม่ได้ มันยิ่งฝืน มันก็ยิ่งไม่ได้ เพราะว่าคนสองคนมันเป็นความรักความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนกับการรอคอยอดทนเรื่องของการงานการเงินแบบนั้นนะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อ คุณจะได้พบเจอ คุณจะได้สำเร็จกับทุกสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เร็วๆนี้กับสิ่งที่คุณจะได้กรี๊ดนะคะ ดังๆออกมานะคะ กับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ การเงินนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ มีชื่อเสียง The Star มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ โชคลาภมากมายนะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ มีแต่ความสำเร็จ มีแต่อะไรดีๆใหม่ๆเข้ามา แล้วเราก็ต้องกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อะไรดีๆด้วย คือทำอะไรใหม่ๆ ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ได้หนทางใหม่ๆ ในชีวิต เพราะปีนี้อะไรมันก็เข้ามาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในการเติบโตที่มากขึ้นนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องมีอะไรที่เป็นสำรองเสริมเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเราเองด้วยสำคัญมากๆ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ